ย
สวัสดีครับเพชรภูเขียวหจกกุ๊ปกุ๊ปสุทธิครับ
อ่าไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันดังๆเลย
เกือบเดือนแล้วครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรแม่นไทยทองครับ
อยู่ที่เดิมที่บุรีรัมย์เรานะ และอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมเราบ้าง
มีรุ่นน้องในค่ายแล้วก็เพชรพิเชษช่วยอยู่ครับ
อ่าก็เพื่อพี่ๆน้องๆในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบสามครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ห้าสิบหกครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย มวยซ้ายครับ
อ้าววันนี้เดี๋ยวต้องมาเจอแคนชัย
แคนชัยครับ
เคยต่อยไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยและได้ศึกษาเกมวันต่อยเขายัง
เขาก็ซ้ายครบเครื่องเหมือนกันครับ
อ๋อวันนี้ใช้ชนซ้ายเลยมาเจอกันเนี่ยวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ รอดูบนเวทีครับ
อ่าแต่เดี๋ยวต้องเก็บอาวุธเขาอยู่นะแล้วค่อยไปซ้ายเราธรรมชาตินะ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ใส่ไปที่รังสิต
วันนั้นต่อยกับ
ใส่กับชลันครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนไปแพ้แบบไหนเบียดกันหรือว่าขาดเลย
แพ้แบบโดนนับยกสามก่อนครับ
ออกไปพลาดโดนนับก่อนไปพลาดโดนอะไรก่อนวันนั้น
โดนศอกครับ
เอาโดนศอกหล่นเลยเลยแพ้ไปนะแพ้คะแนนเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ครับผม ร้อยสิบหกจุดห้าครับ
โอ้โหวันนี้ต่อยร้อยสิบสี่วันนั้นมันมันใหญ่ไปไหม
ใหญ่ครับ
ใหญ่ไปเนาะมันโอ้ไม่ไหววันนี้ร้อยสิบสี่นี่เวทเราเลยไหม
เอ่อยังยังไม่ใช่ครับบีบลงมาอีกหน่อยครับ
อ๋อถ้าสิบสาม
ไม่ไอ้ร้อยสิบสี่มันบีบลงมาร้อยสิบห้าครับเวทเรา
อ๋อสิบห้ากลางๆเลยพอดีพอดีอันนี้สิบสี่นี่บีบหน่อย
ครับ
แต่ก็ไม่มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
อืมถ้าเกิดเข้าไปชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินอยู่ประมาณปอนด์หนึ่งครับ
ก็มาวิ่งยืดเส้นยืดสายตอนเช้าเนาะ
ครับผม
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
พร้อมครับ
เอาชนะกับใครนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
สี่โลนิดๆครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ห้าสิบกว่าไฟต์ครับ
คนจังหวัด
จังหวัดชัยภูมิครับ
เด็กชัยภูมิเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนชัยภูมิเป็นกำลังใจให้ด้วยครับทำเต็มที่ครับ
วัน อ่าพร้อมเอาชนะนะอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีเอาละครับโอเค